ของอำเภอสุไหงปาดีค่ะ แล้วก็น้องๆในที่นี้ไม่ได้มาจากที่นี่มาจากจากอำเภอบ้าง
หลายที่
จากหลายอำเภอฮะ
ใช่มาเรียน
ใช่
ถ้าเธอเธอถ่ายเธอถือไว้เธอไปถ่ายด้านหลังมันนี่
รู้ ใน อำเภอของสุไหงปาดีค่ะ
ครับครับ
ครับ
เธอถือไว้
หลักๆก็คือเหมือนว่าวันนี้เรามาเก็บข้อมูล
เธอไปถ่ายด้านหลัง
survey พื้นที่กันก่อนครับว่าในสุไหงปาดีเรามีอะไรดีบ้างครับ แต่ก็เหมือนวันนี้มาคุยกันไม่ไม่ยาวนะครับก็เรามา survey ดูพื้นที่
อ๋อ
เนี่ยอย่างเมื่อกี้เรามาจากบ้านบ้านร้อยปีบ้านจุลกสินนะครับ
อ๋อ
มาแล้วแล้วมาที่นี่ครับ
โมไม่เอาล่มไปอ่ะตกฝนเป็นวันอ่ะ
แล้วก็สักครู่เราน่าจะไปร้านโคเหน่งมาดูวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ของเพราะว่าที่เนี่ยมีด้วยจีนมีพุทธมีมุสลิมมีแขกปาทานอย่างเงี้ย
โมตกฝนเป็นวันอ่ะ
ครับครับ
นะก็เลยว่าเออในในฐานะที่เหมือนลุงก็เป็นตัวแทนของคนจีนเนาะที่มาเอ่ออยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นไงบ้างอยากให้ลุงได้เล่า
เอาล่มไป
เพื่อที่น้องๆก็จะได้เอาข้อมูลชุดเนี้ยว่าคืนนี้เราจะได้ทำข้อมูลว่าเราจะทำอะไรต่อชุดนี้ดีครับ เพื่อที่ว่าจะไปทำคลิปนะครับคลิปต่อ
โดดยาวอ่ะ
ครับ
ก็เรื่องความเป็นมาและเรื่องถั่วนี่นะ
<laughs>
อ่า
ผมก็คือทั่วเป็นความ อะไรอ่ะคนทั่วไปทำสวน ผมทำทำสวนด้วย ทำสวนก็ปลูกพืชแซมปลูกถั่ว ปลูกถั่วลงไปก็ เวลาไปขายพ่อค้าก็มากดราคา พอกดราคาเราก็ไปคั่ว อันนี้สำคัญมากๆเลยการที่จะเกิดอาชีพอะไรบางอย่างมันเกิดโดยที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วิกฤตทำให้มีโอกาส วิกฤตนั้นทำให้มันมีโอกาสที่เราจะทำนู่นทำนี่
สแกนจ่าย
ถ้าเราไปคล่องๆเราก็ไปตามระบบเขาทีนี้พอมีวิกฤต เราเราเรา ปลูกถั่วแล้วขายไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็คั่ว แล้วเราก็ ก็ติดตลาดทำมาสามสิบสามปีแล้ว สามสิบสามปีแล้วนะ ตอนแรกก็ถั่วของเราคั่วเอง พอมากๆขึ้นเดี๋ยวนี้มันก็ในสามจังหวัดภาคใต้นี่ก็ จะใช้ถั่วผมเนี่ย
เอา
งานขาวดำงาน
ไม่เอาถุงใหญ่มา
สังสรรค์งานแต่งงานอะไรนี่จะใช้ถั่วเนี่ย
ถุงใหญ่มาถุง
ทานได้ทั้งไทยพุทธไทยอิสลาม เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของอะไรเลยนะไม่มีส่วนไม่ไม่ได้ผสมอะไรเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เลย นะ ทีนี้พี่น้องไทยอิสลามเราเนี่ย ทีนี้ตอนปลดเกษียณเนี่ยโอ้โห ขายยกปิ๊บนะฮะนี่มีหลายอย่างที่เราแพ็คมาอันนี้คือว่าเป็นถุงเป็ดแปดสิบกรัมนะ
บีบ
อันนี้สี่ร้อยกรัม ไอ้ปิ๊บนี่ก็ สี่กิโลก็ สี่กิโล อันนี้ราคาขายปลีกหน้าบ้านก็หกสิบบาท อันนี้ขายปลีกหน้าบ้านก็ถุงละสิบสองบาท ขายปลีกหน้าบ้านห้าร้อยบาททีนี้เราก็ขายส่งในสามจังหวัดภาคใต้ของเรา ทุกจังหวัด ปัตตานียะลานราธิวาส
ต่างไหม
คือไม่ได้ส่งออกอ่าต่างประเทศเพื่อนบ้านเหรอคะมาเลเซีย
เพื่อนบ้านเขาก็มีเหมือนกันมาเลเซีย
อ๋อมีใช่ไหม
อ่า มาเลเซียอย่างเดียวประเทศอื่นไม่มี แล้วประเทศไทยเรานี่ก็ไปทั่วนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเราทำขายออนไลน์ด้วย
อ๋อ
สุพรรณบุรีอะไรกรุงเทพใครสั่งมาได้แล้วก็แพ็คส่งให้
อืม
แล้วปกติมีอาชีพอะไรครับ มีอาชีพยัง
พ่อแม่ทำอะไรบ้าง
อืม
ทำอะไรบ้าง
ของหนูเป็นของสุครีมนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแยกทอง
อ่า
ร่อนทอง
เอาไม่ทำไม่ได้หรอก
ร่อนทอง
อ๋อใช่ที่นี่ไม่มี
<laughs> ไม่ได้อย่าพูดพูดตัวเองเนี่ยทำอะไร
อ๋อพูดถึงตัวเองใช่
พูดของตัวเองอาชีพของตัวเองอ่ะ
เรียน
เรียน
ยังเรียนอยู่อันนี้ทุกคนเรียนนะ
ใช่ ใช่
อยู่ชั้นไหนบ้างอ่ะสูงสุดชั้นไหน
ปีปี ปีสามปีสาม
ปีสามที่ไหนนะ
เอาแล้วจะพัฒนา
ใครทำออนไลน์บ้างนี่ ออนไลน์ มีไหม
อืม
อย่าง
เดี๋ยวนี้ออนไลน์นะเนี่ยผมตัวผมคุณพาทำออนไลน์ได้นะเนี่ย
อืม
คุณมีช่องทางมีเพจของคุณคุณทำออนไลน์ขายได้แล้ว
เราเราทำบ้างไหมอ่ะ
สองบาทหรือว่า
ก็ทำทำเหมือนกัน
ไม่ทำ ทำอยู่ว่า
แล้วก็ได้ได้เหมือนกันลูกค้าแต่ได้ไม่เยอะ ได้ไม่เยอะ
คือเราคั่วที่ไหน
ถ่ายได้มุมเดียว
ก็มีโรงคั่วอยู่
พอแล้ว
คั่วเองครับครับครับ
คั่วที่นี่คั่วที่นี่เลย
ถั่วเราขายตลอดปีเมื่อก่อนเราปลูกตอนหลังเราต้องซื้อจากที่อื่นมาว่าไม่ทัน
ไม่พอ
สั่งทีก็รู้สึกร้อน
อันนี้อันนี้อันเท่าไหร่ครับ
หกสิบค่ะ
ถั่วแพงมากเมื่อก่อนเราไอ้ไอ้นี่นะเราขายแค่ถุงนึงนะ
เป็นเท่าไหร่
สองสามบาทแต่เมื่อก่อนสมัยเริ่มเริ่มใหม่ๆนะสามบาท
ผมเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้
อันนี้เมื่อก่อนก็แค่
น้องๆมาจากอะไร
สามสิบบาท แต่มันขึ้นตามภาวะวัตถุดิบแพงขึ้นเรื่อย ในช่องทางมีแนะนำอาชีพนะช่องทางคุณก็ทำออนไลน์นะ เอาเอาถั่วผมเป็นส่วนหนึ่ง ในธุรกิจของคุณนะถ้ามี แล้วถ้าทำสวนทำไร่นี่ก็ไปปลูกถั่วผมก็ได้
อ่าทำไมคุณ รัฐเองไม่ส่งเสริมให้ปลูกอย่างนี้
บ้านเราใช่ไหม
ครับ มัน
บ้านเรานี่มัน
โอ้มาเยอะ
อะไรอ่ะ
ว่ามันไม่พอ
ปลูกพืชแซมในสวนยาง แล้วจังหวะที่บ้านเราฝนตกตลอด มันก็มีฤดูแล้งที่เขาปลูกแหล่งเขาปลูกใหญ่ๆนะ
ต้องแล้ง
แล้งเป็นเดือนอ่ะแล้งเป็นเดือน ผมก็เคยแนะนำให้ปลูกแต่ไม่สำเร็จ
แต่ว่ายังรับซื้ออยู่ใช่ไหมถ้าในพื้นที่อ่ะ
ถ้าจะปลูกมาขายผมก็ต้องมาคุยกันก่อน นะว่าต้องทำยังไง ต้องมีวิธีมีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยพันธุ์ที่ผมปลูกด้วยนะ
ครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสขสามสิบแปด เออไปให้ชิมหน่อยสิเอาถั่วมา
ไม่เดี๋ยว
เอาทั่วเอาทั่ว
ถั่วใส่นี่ชิมถึงจะรู้ว่าอะไรอร่อยไม่อร่อย
ใส่
ขาย
มันมีหลายพันนะพันเม็ดใหญ่ๆ แต่ผมนี่นะก็ลูกค้าเขาก็ว่าทำไมเม็ดเล็กจัง ไอ้ถั่วเม็ดใหญ่ๆนั่นเขาเรียกถั่วต้มนะถั่วเม็ดใหญ่ๆนั่นพันนี้ ต้มแต่ถั่วที่มีรสชาติอร่อยมากนี่สรุปแล้วถั่วเม็ดขนาดนี้ มันมีรสหวาน หวานมันอร่อยหวานกรอบ หวานมันอร่อย
จะกู้ครับ
หมายถึงว่าตอนนี้ วัตถุดิบเราไม่ได้มาจากเราทั้งหมดนะ
เออวัตถุดิบเราเราไม่มีปัญญาเราผม
หาหรือไง
โอ้
แนะนำนะผมแนะนำให้คนปลูกก็ไม่ปลูก
คือเมื่อก่อนคือเราเราปลูกเอง
เราปลูกเอง นะแล้วก็มีชาวบ้านด้วยถ้าปลูกตอนหลังไม่ไม่รุ่งคือว่านี่นะแล้วต้องตากให้แห้งผมซื้อสดๆมาผมก็ไม่มีปัญญาตากไม่เอาที่ไหนเอาแดดที่ไหนตาก
ปลูกไทย
ผมปลูกตลอด
ไหม
ถึงเราเราจริงๆปลูกพืชแซมในสวนยางนะเนี่ย ปลูกแซมในสวนยางได้บำรุงดินด้วย นะเอามาขายต้นมันมาบำรุงดินปรับปรุงดินได้
ถ้าดินแถวทะเลได้ไหม
ยังไม่ได้คัดนะ
ยัง
ทุ่งป่า
ไม่ป่านอันนี้ยังไม่
อันนี้ถั่วยัง
เออแถวแถวทะเลนั่น
ถั่วยังไม่ได้คัดนะ
อะไรหมดเลยตัว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาลองกินลองทานดูทานดู
ลอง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 ชิมดูคนละนิดคนละหน่อย
เอาเอาลอง เดี๋ยวลองทานดูเม็ดสองเม็ด
เดะลองชิมดู
เอายกไปเลยยกไปเลยยกเลย
เอาอีกไหมตัวเอง
สวยอ่ะ
เอาอีกไหม
ไม่ ไม่ต้องอ่ะ
เอาอีกไหมคะป๋า
เอามา
นี่ของยังไม่คัดนะบางทีอาจจะเจอเม็ดเสียด้วย
อ่ามีอะไรถามอีกไหม
มีคำถามอะไรเชิญฮะ
ถามเลยครับ
ถามดู อาจารย์จาบุ เวลาอาจารย์จาบุ อาจารย์จาบุนี่อาจารย์จาบุ
เอาอีกไหมคะ
เอาเลยเอาเลย นี่คำถามเลยไหม
เปลือกเดียวไม่มีกลิ่นเหรอคะ
ฮะ
เปลือกไม่มีกลิ่น
เปลือกไม่มีกลิ่นหมายถึงไง
ปกติซื้อของสำเร็จรูปจะมีกลิ่นแบบ
อ๋อมิงชาป่ะนี่ใหม่คั่วใหม่ตลอดเลย เราคั่วไม่ค่อยทันนะนะลูกค้าเรามาเยอะ
อันที่มีกลิ่นไม่ใช่ถั่วนะถั่วที่แบบซื้อซื้อมา
มีคำถามไหมดีใจครับ ขอให้กลับไปแล้วหยิบเอาเรื่องถั่วนี่นะไปทำธุรกิจแต่ลักษณะ ถ้าพ่อแม่ใครจะปลูกเราไม่ปลูกเองนะ มาติดต่อผมก่อนนะว่าจะปลูกพันธุ์อะไร ปลูกยังไง ตากแห้งขนาดไหนถึงผมจะรับซื้อนะ
แม่อธิบายประโยชน์ของถั่ว
ประโยชน์ของถั่วนี่เยอะแยะมหาศาลคุณไปอ่านในนี้เลยนะเนี่ย <laughs> เนี่ยสำคัญมากผมว่า ในนี้ผมก็เขียนไว้เยอะแยะเนี่ยอ้างอิงนะอ้างอิงไว้ทั้งหมดเลย
ทำไมคุณลุงถึงเลือกที่จะปลูกถั่วลิสง
ทำไมถึงเลือกที่จะปลูกถั่วลิสงนะ ก็เป็นพืชแซมอายุแค่สามเดือน เราปลูกยางลงไปที่ว่างระหว่างยางหรือที่ว่างระหว่างสวนปาล์มอ่ะเราก็ปลูกได้สวนปาล์มก็สามปีสามเดือนเหมือนกันสามปี
ใส่ถุงให้น้อง
ปลูกได้สองปีสามปี นะ
แจกทุกคนเหรอ
บำรุงดินด้วย
ไม่ใส่
อันนี้คุณลุงปลูกเองเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะเมื่อก่อนปลูกเอง ก็บอกที่ว่าวิกฤตทำให้มีโอกาส
ได้
ทำ